สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ตลกดัง ผันตัวไปเป็นแม่ค้าตลาดนัด เปิดตู้เซฟเงินให้ดู ถึงกับร้องโอ้โห เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้เคยเป็นประเด็นพักใหญ่ๆ สำหรับตลกดังอย่างจอยชวนชื่น ที่ได้ผันตัวไปเป็นแม่ค้า ซึ่งณตอนนั้นก็มีกระแสดราม่าว่าตกอับ เลยต้องไปขายของล่าสุด เมื่อวันที่ สิบสอง เมษายน แสงดาวทรงแสง หรือจอยชวนชื่น ได้โพสต์อินสตาแกรมภาพธนบัตรจำนวนมาก ซึ่งเป็นผลลัพธ์จากการขยันทำมาหากิน และมุมานะเก็บออมของเธอ พร้อมระบุว่า เก็บไว้ใช้ยามแก่ค่ะ ไม่ต้องง้อลูกหลาน จอยชวนชื่นดูแลตัวเองได้ค่ะสุขสันต์วันสงกรานต์ ขณะที่น้องชายคนดังอย่าง แจ๊สชวนชื่น ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่าสุด
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ